นี่เห็นบ่ข้างล่างนี่
ฮะ
นี่เขาย่างลงข้างล่างเห็นบ่ ลงใต้ดินนี่ เห็นบ่นั่น เมืองใต้ดินนี่น่ะ
อ๋อ
เออ
มีลิฟต์ลงไป
คักบ่
โอ้คักแท้
อุ้ยหลายเนาะรถคน นี่เขาว่าเมืองศรีวิไลเนาะ เมืองพัฒนาเมืองความเจริญของ เมืองไทย จริงแปลกหูแปลกตา
ปวดโพดอก
บ่เคยมาเทื่อเนาะเจ้าเนาะ
บ่เคยบ่เคย
มาเห็นจังซี่ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะครั้งแรกเนาะ
โอ้
บัดนี้ก็มาบ่ยากอืม
คนหลายขนาด
คนหลายแหล้ว
โอ้
แววตากับหัว โอ้คักเนาะ
ยอดสุดยอดขนาด
เออมีแต่นักท่องเที่ยวเด้อ ชาวต่างชาติเท่านั้นเลย อุ้ย
อ๋อ
เบิ่งรถเขาจอดเป็นระเบียบมันบ่เขาให้คนข้ามเนาะบ่มาเหยียบเส้นเลยเด้อ
อ๋อ อันนี้ก็คือความมีระเบียบวินัยในการขับขี่เนาะ
แม่นแม่น ได้เนาะเพิ่น
อิหยังอันนี้
เออ จอจออันนี้จอ แอล อี ดี จอโฆษณา
อ๋อโถ่
คักบ่
โอ้ใหญ่ขนาดเลยเนาะ
ใหญ่เนาะ อลังการเนาะ
มูลค่าสร้างนี่ประมาณเท่าใดจะอ้ายอ้ายว่า
โอ้หลายล้านอยู่เด้จอ แอล อี ดี นี่
สร้างบ้านได้หลังหนึ่งเลยบ่
โอ้ บ้านเฮาก็ หลายหลังพู้นแหล้ว
โอ้โฮ
สามหลังพู้นแหล้วนี่
โอ้เนาะ
สามสี่หลังพู้นแหล้วระวังงามๆเด้
จอบักใหญ่ ค่าไฟคือสิแพงเนาะ
อันนี้ โอ้น่าสิ สองสามล้านพู้นเด้จอนี่เนาะ
อ๋อ
จอใหญ่นี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อโศก น้องน้องจิตน้องจิตเคยมาบ่หม่องนี้
โอ้ยทักทายสบายดีเด้อ
เคยมาบ่
บ่เคย
ครั้งแรกมันวะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
<laughs> ตอนนี้ ฮู้บ่ว่าอยู่ใต้ดินนี่มีเมืองเด้
ฮะ
ทางรถไฟใต้ดินเด้นี่หม้องเฮายืนอยู่นี่เออ
แม่นบ่
แม่น เสือบ่เสือบ่
บ่เชื่อนะ
ทางพุ่นก็สิเป็น เอ่อแยกอโศก
อ๋อ
บนสกายวอล์กเป็นสถานีรถไฟ บี ที เอส
โอ้ข้างล่างนี่ก็คือ
ข้างล่างข้างล่างเป็นสถานีรถไฟ เอ็มอาร์
โอ้
ที
สถานีรถไฟใต้ดิน
ข้างล่างที่เฮายืนนี่รถไฟสิแล่นมาทางนี้แหละ แล่นไปพุ่น
อ๋อ
ไปศูนย์เศรษฐกิจ ข้างล่างนี่เป็นรถไฟใต้ดิน
โอ้
เป็นเมืองเมืองหนึ่งพู้นแหละ
บ่ได้รู้เว้ยนี่ โอ้นี่เนาะอยู่อยู่อยู่เทิงๆก็ ปกติเลยเนาะแต่ว่าข้างล่างมีรถไฟใต้ดิน
แม่น แม่นแม่นเจริญเนาะบ่เคยเห็นบ่ไอ้เมืองเจริญแนวนี้
อ๋อ
อยู่บ้านเฮาบ่เห็นแล้วบ่มี
โอ้อยู่บ้านเราบ่มี
รถไฟความความเร็วสูงมันก็บ่เร็วดอกมันก็แล่นได้แปดสิบเก้าสิบ
แม่น
เป็นของรถไฟลาวจีน
ถนนหนทางอยู่บ้านเราก็ บ่ได้มีได้แนวนี้นะ
แม่นบ่
หนทางบ้านเรานะ
มีแต่ไงง่องบ่
แม่นมีแต่
ชม
มีแต่บ่
เฮาไปเฮาไปเฮาไปลาวหั่นนี่ครับ เส้นเส้นแนวนี้บ่มีเลยเส้นจราจรนี่กลางคืนนี่แนมบ่เห็นฮอดทาง ไฟก็บ่บ่แจ้งจังซี่นี่นี่แจ้งหมดเลย
สมเพิ่นเว้าเนาะ
เออ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่กรุงเทพนี่เป็นประเทศที่ อิหยังเอิ้นน่ะ
เจริญ
อ่าเจริญเป็นประเทศที่บ่หลับหั้นนะนี่แจ้งสว่างตลอดเลย
เออแม่น แม่นบ่หลับบ่ไหล
แม่น
บ่มีกลางคืน
แจ้งตลอดเนาะ
แจ้งตลอดค่าไฟฟ้าจักเท่าใดเนาะเพิ่น
อิหยังอันนี้
เออ จอจออันนี้จอ แอล อี ดี จอโฆษณา
อ๋อโธ่
คักบ่
โอ้ใหญ่ขนาดเลยเนาะ
ใหญ่เนาะ อลังการเนาะ
มูลค่าสร้างนี่ประมาณเท่าใดจะอ้ายอ้ายว่า
โอ้หลายล้านอยู่เด้จอ แอล อี ดี นี่
สร้างบ้านได้หลังหนึ่งเลยบ่
โอ้ บ้านเฮาก็ หลายหลังพู้นแหล้ว
โอ้โฮ
สามหลังพู้นแหล้วนี่
โอ้เนาะ
สามสี่หลังพู้นแหล้วหลังงามๆเด้
จอบักใหญ่ ค่าไฟคือสิแพงเนาะ
อันนี้ โอ้น่าสิ สองสามล้านพู้นเด้จอนี่เนาะ
อ๋อ
จอใหญ่นี่ คักขนาดไปเฮาย่างไปเบิ่งเทิง เทิงแฮ่งคัก พาน้องจิตมาเนาะเพิ่นบ่เคยมานะครับเฮ็ดแต่งานนะครับบ่เคยออกมาเที่ยวพอดีว่าได้ทำ YouTube นะครับก็ได้ได้เป็นแนวทางให้เพิ่น ได้รู้จักหม้อง ท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะได้ อ่าได้โปรโมตสิ่งต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้คนเยอะๆเนาะ พู้นรถไฟแล่นแล้วพู้น
โอ้
<laughs> เคยขึ้นบ่
บ่เคย
ลองขึ้นเด้อโดน
หากก็เคยเห็นแบบกับตาอันนี้แหละเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์
บ่ อ๋อ <laughs> เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์
แม่น โอ้ไปแล้ว
เออเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปเบิ่งอยู่ดอก สถานี ขึ้นบ่ยากดอกเราไปซื้อตั๋วว่าเราสิไปลงไส
อ๋อ
เราก็ไปจ่ายเงินหม้องเขาเขาขายหรือว่าสิไปหลอดหยอดเหรียญหรือว่าสิไปสแกนก็ได้สแกนจ่ายเอาก็ได้
คักเนาะเจริญแฮง
เออสิไปคักบ่ โอ้ยเมืองศรีวิไลนี่ล่ะเมืองศรีวิไลเนาะ เมืองหลวงเมืองศรีวิไล คักบ่ คักขนาดเนาะ นี่ขึ้นขึ้นบันไดนี่ ขึ้นไปทางสถานี
อันนี้ขึ้นไปเทิงสถานีบ่
แม่นแม่นสถานีรถไฟ
รถไฟลอยฟ้าก็มีใต้ดินก็มี
แม่น
โอ้โห
มีสองระบบเลย
คักขนาดเลย
ยังยังชิดขวาก็ เออนั่นเด้มาแล้ว ยังบ่เห็น <laughs> บ่าวจิตบ่เคยเห็นนะฮะครั้งแรกของบ่าวจิต
มึงรู้ไหมว่ากูมึงรู้ไหมว่ากูไม่เคยด่ามึงไม่ด่า ว้าคนหลายขนาดไหน
ฮะหลายบ่
คนหลายขนาดเลย
เออ พุ่น โอ้ย หมองออกกำลังกาย ฟิตเนส
ทางไหนบัดนี้
ทางขวาทางขวา เลี้ยวขวาเลย นี่ล่ะคันเฮา สิไปไสมาไสเฮาต่อแถวบ่ซื้อของเอ้ยซื้อตั๋วอยู่นี่
อ๋อ
หรือบ่หรือว่าบ่ซื้อตั๋วก็ไป หยอดเหรียญอยู่พุ่นมีอยู่
โอ้
พุ่นเอาไปอยู่ นี่มองข้างล่าง นี่เห็นบ่ข้างล่าง นี่ นี่เขาย่างลงข้างล่างเห็นบ่ ลงใต้ดินนี่ เห็นบ่นั่น เมืองใต้ดินนี่น่ะ
อ๋อ
เออ
มีลิฟต์ลงไป
คักบ่
โอ้คักแท้
อุ้ยหลายเนาะรถคน นี่เขาว่าเมืองศรีวิไลเนาะ เมืองพัฒนาเมืองความเจริญของ เมืองไทย จริงแปลกหูแปลกตา
ปวดโพดโอ้
บ่เคยมาเทื่อเนาะเจ้าเนาะ
บ่เคยบ่เคย
มาเห็นจังซี่ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะครั้งแรกเนาะ
โอ้
บัดนี้ก็มาบ่ยากอืม
คนหลายขนาด
คนหลายแหล้ว
โอ้
แววตากับหัว <laughs> โอ้คักเนาะ
ยอดสุดยอด
บ่ถ่ายบ่ของเจ้าบ่ถ่ายบ่ เปิดเปิดกล้องเลยเปิดกล้องอยู่นี่โลด เออถ้าจะตื่นเต้นนะลืมถ่าย <laughs> เมืองศรีวิไลนี่ละเมืองกรุงเทพนะครับ โอ้ยคนหลายขนาด ฝรั่งยังยืนงงเลยเห็นบอล อันทางลงใต้ดิน เปิดรถเปิดคลิปรถ น้องเขา ได้มาเห็นกับรู้สึกว่าตื่นเต้นนะ ดูจากแววตานะครับ
อยู่ตลอดเวลา รถก็หลายขนาดเลย
โอ้คักคัก
มีลิฟต์ไอ้มีอย่างนั้นบันไดเลื่อน ลงไปสะพานใต้ดิน
แม่น
อ๋อ
ไอ้เมืองใต้ดิน
ทั้งเทิงก็มีทั้งลุ่มก็มี
แม่นทั้งเครื่องนี่เป็นรถไฟ้ฟ้านะ
โอ
บี ที เอส ข้างล่างเป็นเมืองใต้ดินเลยได้หม่องนี้เป็นสถานี
อ๋อ
พุ่นข้ามไปฮอดฝั่งพุ่น เห็นบ่มองเขามองขึ้นมองลงเห็นบ่ พุ่นน้องพุ่น
ข้ามไปพุ่นเลย
แม่นลอดไปเลย
อ๋อ บ่เคยเห็นมาก่อน
พุ่นย่างไปพุ่นปะ ย่างไปพุ่น
โอ้
ย่างไปพุ่นย่างงาม คนหลายวะ
คนหลายขนาดเลย แต่ว่าต้องยอมรับเนาะว่า คนไทยนี่เป็นคนที่มีมีระเบียบ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งเนาะพี่น้อง
เข้าแถว ขนาดซื้อตวงซื้อตัวยังเข้าแถวกันแบบยืนท่ากันนะ
อ๋อ
เบิ่งคนข้ามติล่ะเต็มเลย
เบิ่งคนข้ามทางพี่น้องเอ้ย
ทางม้าลาย
โอ้โห หลายขนาด
เออมีแต่นักท่องเที่ยวเด้อ ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย อุ้ย
อ๋อ
เบิ่งจุดรถเขาจอดเป็นระเบียบมันบ่เขาให้คนข้ามเนาะบ่มาเหยียบเส้นเลยเด้อ
อ๋อ อันนี้ก็คือความมีระเบียบวินัยในการขับขี่เนาะ
แม่นแม่น ถ้าอยู่บ้านเรานี่บ่สนแหล้ว
บ่ได้นะอยู่บ้านนี่ จ้องแต่สิไปอย่างเดียวเลย
<laughs> แม่น
แต่ว่าอยู่ไทยนี่บ่ได้เนาะ
อืม
ต้องเคารพ
จ้องแต่สิไปอย่างเดียวน่ะ
ต้องเคารพอ่ากฎจราจร มีกฎระเบียบ ไฟเขียวแล้วบ่
เบิ่งจอเนี่ย จอโฆษณาปุ๊บที่จริงนั่นมีหมดครบเลยได้แต่เขา โฆษณาบ่ทันติดทั้งทั้งสองจอ
อ๋อ
ซ้ายขวา
จอโฆษณาได้นี่เนาะพี่น้อง
อืม
เป็นโทรทัศน์จอใหญ่
อย่างใหญ่
จอแบน มูลค่านี่สามารถสร้างบ้านได้หลายหลังเลย
แม่น
เนาะ โอ
สร้างบ้านได้หลายหลังกันแหละ
้ ค่าไฟก็คือสิแพงหน่อย
คักกันเด้อคักเติบพุ่นนะ
เนาะ หลายล้านได้ค่าไฟ
ค่าไฟนี่บ่ต้องห่วง
สุดยอดอีหลี
มันย่างไปพุ่น
ไฟเขียวเลย ไปได้อ๋อรถหลายขนาด
เออ
อ้ายพามาเบิ่ง ความ ของคนไทย ได้เป็นความจิตสำนึกของคนไทยที่มีระเบียบวินัย เคารพ ไทยก็
โอ้แนมไปใส่มีแต่จอด นะ
มีอะไรหลาย
มีหอดทางล่างเทิง
อันนี้ก็มี
<laughs> มีหอดทางล่างเทิง
โอ้
นะ
สุดยอดเลยเนี่ย นี่แหละเราจะสงสัยว่า สงสัยว่าเป็นอย่างประเทศไทยคือยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
ฮะ
ทั้งๆที่ ต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะ
คนไทยเขาว่าเขาบ้านได้พัฒนาเนี่ยเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเขาว่า
เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ว่า เบิ่งตรงหน้าของประเทศเนาะ
มีฮอด ทั้งฟ้าทั้งใต้ดินก็มีบ่แล่น
เนาะ
ทั้งฟ้าแล่นบนดิน
นี่แหละจะสงสัยพี่น้อง เบิ่งความเจริญ ความเจริญของประเทศไทย กฎระเบียบก็จะ
โอ้ยคน เบิ่งมีแต่ฝรั่งต่างชาติย่างข้ามทาง คักขนาด
มีแต่ชาวต่างชาติมีแต่ฝรั่งเนาะ
อืม แม่น นักท่องเที่ยวหลายขนาด เข้ามาเมืองไทยนี่
โอ้โห
โอ้บ่แม่นสิสามสิบล้านคนแล้วบ่ ปีนี้
ประเทศไทยนี่เป็นประเทศอันดับหนึ่งเนาะ ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวหลาย
แม่นแม่นแม่น ในเอเชียอันดับหนึ่งในเอเชีย อันดับสองของโลก
อันดับสองของโลก
แม่น
สุดยอดขนาดเลย
แต่ว่าตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิ ขึ้นอันดับหนึ่งหรือยังบ่ฮู้บ่แน่ใจ
ประเทศศรีวิไลเนาะ ประเทศที่บ่หลับไหล
ไม่มีวันหลับไหลหั้นแหล้วบ้านเมืองเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะ งบประมาณมหาศาลเนาะ
จอแบบนี้บ่แม่น
เซ็นทรัลนี่เทอร์มินอลนี่เป็นคนไทยหมด
อ๋อ เป็นรถไฟฟ้า ข้างล่างก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะกับน้องจิตนะครับ พอดีแบตจะหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ